พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ไปปั่นโปกันต่อกับร้านที่ สอง ครับ Sim Suki Family Restaurant ครับผม
ครับ
ตั้งอยู่ที่ บี ที เอส วงเวียนใหญ่ครับ ซอยกรุงธนบุรีหนึ่งทับหนึ่งครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับ เมื่อแจ้งว่ามาจากรายการเรานะครับ ชวนแก๊งเพื่อนของคุณครับมาอิ่มอร่อยแบบบุฟเฟ่มา สี่ ท่านจ่าย สาม ไปเลยครับจำนวนจำกัดแค่ สิบ แก๊งเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก ครับผม
Sim Suki Family Restaurant ครับ จากน้ำจิ้มสูตรเด็ดของอาซิม สู่การเปิดร้านสุกี้ ทั้งวัตถุดิบที่ได้คุณภาพ และน้ำจิ้มสุกี้ ที่ใครลองแล้วก็ต้องติดใจกับความอร่อยจบที่ สามร้อยหกสิบเก้า บาทเน็ตครับ ทางร้านเนี่ยก็มีแบบ à la carte ขายด้วยเช่นกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่น้ำซุปครับ ที่มีให้เลือกถึง สาม ซุปความเด็ดด้วยกันครับ ซุปใสสุดกลมกล่อม ซุปหม่าล่ากลิ่นหอมๆ ชาเบาๆ ซุปน้ำดำ สุกี้ยักกี้ กับความเข้มข้นที่ไม่เป็นสองรองใครครับ เมนูเลิศๆของที่นี่เนี่ย เขาก็มีให้เลือกอีกเพียบเลยนะ เกี๊ยวกุ้งครับ หมูเด้งทรงเครื่องครับ สาหร่ายทรงเครื่องทำเองทุกขั้นตอนเลยนะฮะ สายหมูต้องมารวมตัวกันที่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูสันคอ หมูสันนอก หมูสามชั้น และตับหมูครับ สายเนื้อ เนื้อทุกตัวเนี่ยผ่านการคัดสรรส่งตรงมาจากฟาร์มไทยที่มีทั้งเนื้อสันไหลเนื้อเสือร้องไห้ ลิ้นวัวครับ เมนูเนื้อและหมูของที่นี่เนี่ยเขาสไลด์ใหม่ทุกจานทุกท่าน ต่อกันที่น้ำจิ้มครับ สูตรลับเฉพาะที่ทางร้านเนี่ยมีให้เลือกถึง สาม สูตรความเด็ดครับ น้ำจิ้มสุกี้ครับ สูตรโบราณของอาซิมที่มีมากว่า สี่สิบ ปี น้ำจิ้มพอนสึครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มกับเนื้อตัวไหนก็ฟินสุดๆไปเลยครับ บุฟเฟ่ของที่นี่อิ่มอร่อยฟินได้ถึง เก้าสิบ นาทีไปเลยจ้า
Sim Suki Family Restaurant ครับ ตั้งอยู่ บี ที เอส วงเวียนใหญ่ซอยกรุงธนบุรีหนึ่งทับหนึ่งครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราบอกว่ามาจากรายการเราครับ ชวนแก๊งของคุณนะครับ มาอิ่มอร่อยแบบบุฟเฟ่ครับ มา สี่ จ่าย สาม จำนวนจำกัดเพียงแค่ สิบ แก๊งเท่านั้น ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย